เสาของพระเจ้าอโศกมหาราชที่เมืองพาราณสี ที่เราเห็นอยู่นี้มีต้นหนึ่ง แต่ว่ามันหักลงมานะครับ แต่ว่าบนหัวเสาจะเป็นสิงห์สี่ตัว และบนหัวสิงห์ก็จะมีรูปธรรมจักรอยู่บน ความหมายคือสิงห์ก็เป็นเหมือนดังภิกษุนะครับ ธรรมจักรก็คือตัวธรรมะที่องค์พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงที่ตรงนี้ แล้วก็หมุนธรรมะให้ออกไปสู่ทิศต่างๆ หรือว่าทิศทั้งสี่นั่นเอง แล้วก็ในที่จารึกอักษรพรหมีที่ต้นเสาไว้ว่าห้ามทำลายสงฆ์ให้แตกกันนะครับ แล้วก็ถ้าทำลายสงฆ์ให้แตกกันก็ให้ไล่บุคคลนั้นหนีออกไป แล้วก็ยังเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะครับ แล้วก็ทางอินเดียก็ให้ความสำคัญต่อสิงห์ที่เอาไปทำเป็นตาปั๊มประเทศนะที่อยู่ในเงินตราของอินเดีย แล้วก็ธรรมจักรก็เอาไปใส่ในธงชาติ ก็เป็นการบอกว่าอินเดียก็พัฒนาตลอดนะดังนั้นการที่เราเห็นความสำคัญเห็นความที่เสาของพระเจ้าอโศกมหาราชที่ปักเสาไว้ที่พาราณสีนี้ แล้วก็ยังเห็นความสำคัญที่ทางประเทศอินเดียก็ให้ความสำคัญ แล้วก็ให้นำตรานี้ไปไว้ในที่เงิน หรือว่าจะเป็นตราปั๊มประเทศ หรือว่าเงินเงินตรา แล้วก็ทำให้เอาธรรมจักรไปไว้ในธงชาติอินเดีย ดังนั้นก็เราก็จะได้เห็นความสำคัญ ยิ่งเราปฏิบัติธรรมะให้รู้แจ้งเห็นจริง ในธรรมะเราก็จะได้ยิ่งรู้ความสำคัญของความเป็นมนุษย์ ว่ามนุษย์นั้นเกิดมาก็เพราะการที่เราได้มาสั่งสมบุญบารมี การที่เราเป็นคนดีเป็นคนผู้มีอันจะกินก็เพราะว่าการที่เราได้ให้ทานไว้ เกิดมาจึงไม่อดไม่อยากไม่ทุกข์ไม่ยาก การที่เรามีศีลก็ทำให้เรานั้นเป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เกิดมาก็มีร่างกายสมบูรณ์ แล้วก็ปัญญา ปัญญาถึงแม้ว่าเราจะได้ไม่ยังไม่ถึงระดับถึงความเป็นพระอรหันต์ก็ยังมีโอกาสที่จะสร้างบุญสร้างกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นเวลาที่เรามาเราก็จะได้เข้าใจเหมือนดังพระสงฆ์สรุปท้ายศีลว่าสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ความหมายคือว่า บุคคลจะมีโภคะหรือว่ามีทรัพย์สมบัติก็เพราะศีล บุคคลจะไปสวรรค์เพราะศีล บุคคลจะไปพระนิพพานก็เพราะศีล ฉะนั้นพึงชำระศีลของตนให้หมดจด ดังนั้นการที่เรามีศีลจึงเป็นผู้ที่ทำให้เรานั้นมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เกิดมามีร่างกายสมบูรณ์ เกิดมา เพราะอานิสงส์การให้ทาน ของเราก็จึงทำให้เรานั้น เป็นผู้ มีอันจะกินหรือว่ามีอยู่มีกินอย่างสะดวกสบาย อันนี้ก็เพราะอานิสงส์ของการที่เราได้ให้ทาน และก็อานิสงส์ของการที่เรารักษาศีล ส่วนอานิสงส์ของการเจริญจิตภาวนา มันก็เป็นสติสติปัญญาที่เราจะได้ สั่งสมไป แล้วก็เจริญตามรอยบาทของพระศาสดา ที่ นำพาให้พุทธบริษัทให้ข้ามห้วงแห่งวัฏสงสารได้ ฉะนั้นเราก็จะได้ เข้าใจแล้วก็ได้ปฏิบัติตาม เส้นทางที่จะ ไปสู่พระนิพพานคืออริยมรรคมีองค์แปดเท่านั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็เป็นผู้บอกผู้ชี้ทางว่าที่นี้ทางทางไปสวรรค์นี้ทางไปนรก ทางไปพระนิพพาน มันก็อยู่ที่เราว่าเราจะ ตั้งใจเราจะ รีบเร่งสร้างบุญสร้างกุศล ให้เดินทางไปในทางทิศใด ก็อยู่ที่ตัวเราเท่านั้น อัตตาหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสยา อัตตานิสุทันเตนะนาถังทุปฏิดุลพรัง ตนแลเป็นที่พึ่งของตนใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของเราได้